สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆ กลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือน กุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากล นั้น เดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรเริ่มมีการขยับขยายช่องทางรายได้ออกไปให้กว้างขวางมากขึ้น อย่างมีสติ เนื่องจากที่ผ่านมามีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เกิดขึ้นเกี่ยวกับชาวมังกรเนี่ยแบบไม่ทันตั้งตัวเยอะมากๆนะคะ จากอิทธิพลของดาวศุกร์เดินถอยหลังและกำลังจะเดินหน้าในวันที่ 30 มกราคมนี้ เรื่องการงานและการเงินของคุณจึงเริ่มขยับเข้าที่เข้าทาง แต่กลับเจอดาวพุธเดินถอยหลังทำให้ทุกอย่างเกี่ยวกับการตกลงเจรจาสัญญาล่าช้าออกไปนะคะ ให้ระวังเรื่องงานประจำและลูกน้องบริวารจะส่งผลกระทบต่อเรื่องสุขภาพของท่านได้ อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารขัดข้องเอกสารต่างๆ และคำพูดที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้ ทั้งนี้ช่วงที่ดาวพุธถอยหลัง ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือสื่อสาร ขอให้คุณรอจนกว่าดาวพุธจะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งในวันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรมีไพ่ Major Arcana มาทั้งหมดใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The Hierophant นะคะ สังฆราชนะคะ ใบที่ 2 เป็น The World นะคะ ใบที่ 3 เป็น Temperance นะคะ มีทั้งหมดทั้งสิ้น 3 ใบนั่นเองนะคะ เท่ากับว่า ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องเข้าไปเป็นคนเจรจาประนีประนอมติดต่อสื่อสาร หรือเป็นผู้รู้สอนทักษะบางอย่างให้กับผู้คนรอบข้างของคุณ นะคะทำให้ธุรกิจ ราบรื่น สามารถเดินทางแก้ไขไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ไฮโดรเฟนนะ ติดต่อกับไพ่5ไม้เท้านะคะ การติดต่อเจรจาบางอย่างขัดข้อง ติดขัดไม่เป็นอย่างใจเข้าใจกันผิดแบบนี้นะคะ จนทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจากที่คุณเคยหนี ในอดีตนะคะ ตอนนี้คุณหนีไม่ได้แล้วนะในเรื่องการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณต้องเข้าไปแก้ไขนะคะ เดินออกไปไม่ได้แล้วนะคะ หลบไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ เดือนนี้ต้องออกมาแก้ไขต้องออกมาคอยเป็นผู้ดูแลบริหารจัดการสัญญาทุกอย่างนะคะประนีประนอมให้เข้ากันนะคะ ในเดือนนี้ของคุณเป็นไพ่6เหรียญนะชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะใช้ความใจดีของคุณนะคะ ในการช่วยเหลือผู้คนต่างๆ เดือนนี้คุณจะมีจิตใจที่อบล้อมอารีมากขึ้นนะคะ คอยเฝ้าดูทุกอย่างด้วยความเป็นไปอย่างใจเย็น อย่างที่บอกนะ ถึงแม้คุณจะเฝ้ามองอย่างใจเย็นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วชาวลัคนาราศีมังกรคุณก็อดไม่ได้ที่จะต้องลงมา ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ดี ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องเกี่ยวกับงาน นะคะ คุณจะได้รับที่ปรึกษาใหม่ นะคะ เพื่อนร่วมงานใหม่ ลูกน้องใหม่ และเจอคู่ค้าของคุณใหม่ๆ เพิ่มขึ้นนะคะ และเป็นลูกค้าที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะ อย่างที่บอกนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ The World เข้ามาด้วยเห็นไหมคะ ต่างชาติต่างภาษา คุยกันทางออนไลน์แบบนี้เลยนะคะ เขาจะเข้ามาให้คุณคอยแก้ไขปัญหา หรือคุณต้องไปรับหน้าการแก้ไขปัญหาให้เขานะคะ เนี่ยเป็นไพ่ Temperance ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เขาคอยเฝ้ามองคุณอยู่นะ แล้วคุณก็คอยเฝ้ามองอยู่แล้วว่าคนคนนี้ ลูกค้าท่านนี้ หรือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณ นะคะ ในการที่จะเข้าไป ใช้โอกาสจังหวะนี้ในการได้ธุรกิจหรือได้ เรียกว่าอะไร ได้ผลประโยชน์บางอย่างกลับมาเจรจาได้ดีลตกลงปรงใจ เข้ากันได้ทั้งสองฝ่ายแบบนี้นะ ผลประโยชน์วินวินกันทั้งคู่ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ดังนั้นแล้วบอกได้เลยว่าถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอย่างไร ชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วคุณจะได้เจอผู้รู้ที่ดีนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ เป็นไพ่ไฮโรเฟนนะที่ปรึกษาที่ดีผู้รู้ที่ดี คู่ค้าที่ดีเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เดือนนี้มีไพ่ King of Cup เข้ามาด้วย คนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีมากๆสำหรับคุณนะคะ เข้าใจเข้าอกเข้าใจดูแลเอาใจใส่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือเขาก็จะมีความคิด บางอย่างคำพูดบางอย่างที่ชาวลัคนาราศีมังกรคุณ จับไต๋เขาไม่ทันนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังในเรื่องการงานของคุณก็คือเมื่อคุณเฝ้ามองแล้วบางทีอ่ะ มันมีความใจร้อนเกินไปจะเอาให้ได้เดี๋ยวนั้นนะคะ เป็นไพ่ King of Swords เอ้ย Queen เอ้ยขอโทษค่ะ Knight of Swords นะอัศวินดาบนะ คุณจะเอาให้ได้เดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้น เนาะจนขาดสติรอบคอบนะคะ เนี่ยจากไพ่ ห้าไม้เท้าเข้ามาด้วยนะ ถึงแม้คุณจะมีพร้อมทุกอย่าง แต่มันจะมีช่วงที่คุณแบบ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาเดี๋ยวนี้เลยต้องเอาเดี๋ยวนั้นเลยนะคะจนทำให้พลาดโอกาสที่ดีได้ ผิดพลาดในเรื่องงานได้ด้วยเช่นกัน รอหลังวันที่3ไปก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ การเงินเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกร บอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายปุบปับกระทันหันเข้ามานิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นเบี้ยบ้ารายทางหัวแตกนะ แต่ชาวลัคนาราศีมังกร คุณจะบริหารจัดการออกไปได้อย่างดีนะคะ ถึงแม้คุณจะมีการหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะ เดือนนี้นะ เงินเข้าเงินออกตลอดเวลานะคะ จากไพ่ Temperance นะ ดังนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากเงินสดเป็นทรัพย์สินที่ ขายออกได้ช้าหน่อย นะคะ หรือเป็นทอง เป็นพันธบัตร เป็นสลากออมสิน เป็น สิ่งที่เป็นมูลค่าแลกเปลี่ยนแทนที่จะถือเงินสดจะดีที่สุดนะคะ หากคุณค้าขายหรือทำกำไรเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์นะคะ ก็ให้ระวังความผันผวนของตลาด นะ ช่วงนี้ถึงแม้จะดูเหมือนจะดีขึ้นนะคะ แต่มันจะเป็นช่วงที่ พลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลา ขอให้คุณมีสติให้รอบคอบนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีนักในการลงทุน อย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะคะ ขอให้เฝ้ามองนะคะ ในเรื่องเงิน รอก่อนนะ บริหารให้ดีๆนะคะ ถามว่า เงินของคุณหาได้จากไหน ความรู้ความสามารถของคุณเลยนะคะ เป็นครูผู้สอน เป็นที่ปรึกษา เป็น ผู้ที่ให้คำแนะนำต่างๆ หรือเป็นตัวกลางในการค้าขาย แลกเปลี่ยนเจรจาติดต่อให้กับผู้อื่น จากเครือข่ายความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนกลับมา เนาะ จากการที่เป็นผู้ให้แบ่งปัน จากตัวคุณที่เป็น6เหรียญด้วยนะคะ และก็เป็น Temperance ด้วย Hierophant เข้ามาอีกนะคะ ยิ่งคุณให้คุณยิ่งได้นะคะ ได้มาในรูปแบบไหนเนี่ย บอกไม่ได้ แต่บอกได้ว่าถึงเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งมาให้คุณเองนั่นเองนะคะ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศี มังกรในเดือนนี้นะคะ บอกได้ว่าจะมีเรื่องให้ หกล้ม เรียกว่าอะไร มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหัว นะคะ หัวชนกระแทกนะคะ จากการเดินไม่ระมัดระวังเนาะ ขอให้มีสติเวลาเดินนะคะ หากใครขับรถนะคะ อาจจะมีการเฉี่ยวชนกันเล็กน้อยจากการที่พักผ่อนได้ไม่พอ เนาะ ความคิดมาก สติไม่อยู่กับตัวในการขับรถนะคะ มัวแต่คิดว่า จะบริหารตรงนั้นยังไง ใช้ตรงนี้ยังไง ดูลูกน้องคนนี้ยังไง เอากำไรกลับมาในแบบไหนนะคะ มองไกลมากเกินไปนะ จนไม่ได้มองทางรอบข้างนะคะ เผลอๆชนนะ ใครที่เดินทาง นะคะ อย่างที่บอกใช้รถเนาะ ก็ขอให้ดูช่วงเกี่ยวกับ ระบบเครื่องยนต์อาจจะมีการติดขัดขัดข้อง หรือเสียกระทันหันแบบที่คุณไม่ได้ คาดคิด หม้อน้ำอาจจะมีรั่วนิดหน่อยนะคะ ระบบเครื่องเสียงในรถอย่างนี้นะ ระบบไฟดูให้ดีๆนะคะ หมั่นซ่อมบำรุงและเช็คสภาพรถเอาไว้บ่อยๆ นะคะ จะดีที่สุดเพราะบอกอย่างที่บอกนะ คุณเดินทางบ่อยด้วยนะ ในเดือนนี้นะคะ ระวังไว้นะคะ นอกนี้สุขภาพของชาวลัคนาราศีมังกรไม่มีอะไรน่าห่วง มากนักนะคะอีกนิดนึงที่ต้องเสริมคือการเป็นภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้อาจจะกำเริบ ได้นั่นเองเนาะในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกันนิดนึงนะ เรียกว่าอะไรถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณน่ะจะยังมีความรู้สึกนึกถึงคนรักเก่าอยู่ความคิดเก่าๆเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ของคุณในอดีตถามว่ามีคนเข้ามาไหม บอกได้ว่ามีคนเข้ามานะคะแต่ตัวชาวลัคนาราศีมังกรเองคุณยังทำตัวเป็นเสือหลับอะ แบบนี้ เห็นไหมคะ The World โลกของฉันเรื่องของฉันฉันพร้อมที่จะอยู่ในจุดของฉันที่ฉันมีความสุขดังนั้นแล้วเนี่ยคุณคุยคุณก็อาจจะคุยผ่านออนไลน์แต่คุณก็ไม่ได้พร้อมที่จะเปิดรับ เขาเข้ามาในเวลานี้มากนักนะคะเพราะว่าคุณก็แค่เฝ้ามองและดูว่าเขาจะเป็นคนที่ เข้ากับคุณได้จริงไหมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยกันได้มากแค่ไหนนะคะใช่จริงๆหรือเปล่านะ และคุณก็จะไปเจอเขาจากการที่ออกไปเดินทางสังสรรค์เพื่อนเก่าได้ด้วยนะคะเพราะเป็นไพ่3ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ King of Cup นะคะ การกลับไปรียูเนียนเจอกันแบบนี้จาก6เหรียญ นะคะเฮ้ยไปรับฟังปัญหาเข้ามาเสร็จปุ๊บคุณได้คุยกับเพื่อนเก่า เรื่อยๆนะคะเขาเพื่อนเก่าเขาก็รู้คุณยังโสดนี้ก็จะได้คุยกันมากขึ้น เนาะ ลองดูนะคะความสัมพันธ์ก็อาจจะได้พัฒนามากขึ้นเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะคุณจะอยู่นิ่งๆไม่ตัดสินใจอะไรนั้นทั้งนั้นนะคะ เพราะคุณยังรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมคุณยังมีความสุขในการที่จะอยู่ตรงนี้ อยู่ในจุดที่ support เขา อยู่เบื้องหลังโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปเบื้องหน้า ให้ทุกคนได้รับรู้นะคะคอยเป็นที่ปรึกษาอยู่ข้างๆอย่างนี้คุณก็แค่อยู่ตรงจุดนี้คุณก็พอใจแล้วถ้าเกิดเขาไม่ตัดคุณทิ้งออกไปเป็นสิ่งที่คุณมีความสุขดังนั้นแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์จะพัฒนามากขึ้นหรือไม่ก็ อยู่ที่คุณเลือกที่จะตัดสินใจนั่นเองนะคะเพราะมันมีไพ่ Temperance เนี่ยเหมือนว่าคุณจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมเขาไปอีกนะคะเขาก็เรียนรู้พฤติกรรมคุณอยู่ด้วยเช่นกันเนาะ ใช้สติให้มากๆประคองตัวเองไปเยอะๆนะคะชาวลัคนาราศีมังกรเพราะบางทีพอคุณเป็นธาตุดินปุ๊บเนี่ยคุณเฝ้ารอเขาได้ แต่บางทีคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณเขามีเป้าหมายอื่นอยู่ แต่คุณก็พอใจที่จะอยู่จุดนี้นะคะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะคะแต่ก็อย่าปิดโอกาสตัวเองมากนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้บอกได้ว่า ค่อนข้างที่จะความรักเนี่ยอยู่ห่างไกลกันนะคะด้วยหน้าที่การงาน ด้วย เรื่องที่จะต้องไปบริหารจัดการเจรจาติดต่อสื่อสาร ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณทั้งสองคนนั่นเองนะคะทำให้จะต้องห่างไกลกันในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะคุณสองคนก็ยังใช้สื่อออนไลน์ในการที่จะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันตลอดเวลาเนาะทำให้ความรักของคุณเนี่ยถึงแม้ว่าจะคิดถึงกัน ก็ ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะบอกรักกันมีทะเลาะกันน้อยใจกันบ้างนะแต่ก็รักกันดีนะคะส่วนคู่ไหนที่อยู่ต่างประเทศนะคะในเดือนนี้บอกได้ว่า ยัง ไม่ใช่ช่วงวันจังหวะเวลาที่จะได้กลับมาเจอกันนะคะเพราะมันจะมี ปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณสองคนไม่สามารถเดินทางมาด้วยกันมาเจอกันได้นะคะอาจจะเป็นด้วยปัญหาโควิดในตอนนี้ถามว่าเขาอยากมาหาคุณไหมเขาอยากมาหาคุณนะคะคุณก็อยากไปหาเขาคุณก็คิดถึงเขาคุณอยากจะเจอเขานะแต่ด้วย สภาพเศรษฐกิจสภาพสังคมหรือ โลกในตอนนี้นะคะโดยเฉพาะโลกเกี่ยวกับโควิดนะการเดินทางติดต่อเจรจาสื่อสารเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะ เป็นช่วงเวลาที่ลงตัว หรือเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากนักนะคะมันก็เลยทำให้มีการติดขัดไม่สามารถที่จะเดินทางมาเจอกันได้นั่นเองนะ รักแหละคิดถึงแหละนะคะอาจจะต้องรอนิดนึงเขาอยากจะมาเจอคุณใจจะขาดเนี่ย คุณก็อยากเจอเขาใจจะขาดนะคะแต่ว่า มันมาไม่ได้อะได้แต่คิดถึงนะคะดังนั้นความรักของคุณในเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะคะคนที่มีคู่แล้วนะเดี๋ยวพอพุธเดือนหน้านะ ทุกๆอย่างมันก็จะมีจังหวะเวลาที่ดีของเขานะคะแล้วคุณ จะได้เจอกันและรักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหากใครคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะคะไปในทางที่ ถึงขั้นแต่งงานในตอนนี้มั่นหมายในตอนนี้นะชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะค่อนข้างคิดทบทวนมากขึ้นว่าคุณพร้อมที่จะ มีพันธะผูกพันในตัวเองแล้วหรือยังนะคะก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะ ตกลงปรงใจพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณให้มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ
นอกจากนี้
นี้นะคะคุณยังรู้สึกว่าชีวิตของคุณยังไม่ได้มั่นคง ยัง ไม่สามารถที่จะดูแลรักษาหรือปกป้อง ครอบครัวของคุณให้สบายมากขึ้นได้หรือว่า อะไรให้ความมั่นคงกับการมีครอบครัว ครั้งนี้ได้ก็เลยยัง คิดทบทวนอีกมากพอสมควรนะคะแต่เดี๋ยวณจุดหนึ่งคุณจะได้รับคำตอบด้วยจิตใจของคุณเองว่า คุณพร้อมหรือเปล่านั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็บอกได้ว่าคุณยัง สนุกในการทำงานในการติดต่อสื่อสาร เจรจาเจอผู้คนอยู่นะคะเพื่อสร้างตัวนั่นเองนะ หากว่า คุณรับปากอะไรไปส่งๆแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกผิดกับตัว คนของคุณนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านจักรวาลนะคะต้องการ มอบพรอะไรให้ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พรแห่งความฝันนะคะคุณมีความฝันในชีวิตนะคะ จงอย่าหยุดทำตามความฝันในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ความฝันของคุณที่เคยฝันเอาไว้ในวัยเด็ก จนถึงบัดนี้หากยังไม่สำเร็จ ขอให้ทำตามความฝัน ในวัยเด็กให้เกิดขึ้นและเป็นจริง และคุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น นะคะ ไปต่อมานะคะ พรแห่งเด็กน้อยในตัวเองนะคะ จงอย่าละเลยเด็กน้อยในตัวคุณเอง คุณมีความเป็นเด็กในตัวนะคะ หันกลับมาใส่ใจดูแลทำความเข้าใจของคุณ กับตัวของคุณเอง เด็กน้อยภายในตัวเองนี่แหละ ที่จะส่งผลต่อเรื่องราวรอบข้างของตัวคุณเองเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในรูปแบบไหน ฟังเสียงสัญญาณ ฟังเสียงหัวใจของเขานะคะ ว่าเขาก็คือตัวคุณว่าเขากำลังต้องการอะไร แล้วเติมเต็มความต้องการของเขายอมรับในสิ่งที่คุณเป็น นะ เด็กน้อยในตัวคุณก็คือตัวคุณ ดังนั้นอย่าปฏิเสธหรือผลักไสเขาออกไป เพราะมันจะทำให้ชีวิตของคุณยุ่งเหยิงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ พรแห่งต้นกล้านะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ คุณเป็นคนที่เติบโตผ่านปัญหาอุปสรรคทุกอย่าง ขึ้นมาเป็นต้นกล้าที่เริ่มแข็งแรงและเข้มแข็ง เพื่อที่จะพัฒนาความสามารถของคุณเป็นต้นไม้ใหญ่ ส่งผลออกดอกออกราก ต่อคนรุ่นหลังให้เขามีประโยชน์ มีความสุข จากการได้พบเจอคุณหรือได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวบางอย่างจากตัวคุณ เป็นตัวอย่างที่ดีต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ เยียวยาบำบัดเงินของ พี่โจมนธนีนะคะ ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ เหมือน ตายแล้วเกิดใหม่นะคะ Death and Rebirth นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคเคยล้มเหลวอะไรมาในชีวิตนะคะ ไม่ได้คุณน่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องล้มมันต่อไป ตลอดชีวิตนะคะ มันคือการจบ เพื่อให้คุณได้รับบทเรียน และคุณสามารถที่จะ เริ่มต้นฟื้นฟูชีวิตของคุณใหม่ในรูปแบบที่เป็นตัวคุณเอง ทุกๆอย่างนะคะ คุณเคยมีแล้วคุณหมด คุณก็สามารถที่จะ เป็นคนใหม่สร้างใหม่ได้นะคะ อย่า หยุดท้อถอยนะคะ ในจุดที่คุณเคยล้มเหลวมานะ สร้างใหม่ได้ตลอด คุณเกิดใหม่ได้ คุณไม่ได้จำเป็นจะต้องตายไปกับความล้มเหลวนั้น นะคะ และใบต่อมานะคะ เขียนบทละครใหม่กับวุ่นวายดราม่านะคะ เลิกดราม่านะคะ กับตัวเองได้แล้วนะคะ และอยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน เมื่อคุณเคยผ่านความล้มเหลวมาจากการตายแล้วเกิดใหม่ คุณอยากมีชีวิตแบบไหน ถือว่าอันนี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีให้คุณได้เริ่มต้น starter ใหม่ เป็นดาราในตัวเองในชีวิตตัวเองใหม่ เขียนบทละครให้ตัวเองใหม่ ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการและตั้งใจนะคะ อยากให้มีชีวิตแบบไหน เขียนออกมาเลย กำหนดชีวิตของคุณเลยนะคะ เลิกดราม่าได้แล้ว ทำตัวเองให้เป็นดั่งดารา ให้เป็นคนที่มีคู่ควรและมีความสุขในตัวเองมากๆนะคะ ต่อมานะคะใบสุดท้ายนะ รักตัวเองกับทำร้ายตัวเองนะคะเลิกทำร้ายตัวเองได้แล้วอย่างที่บอกนะคุณย่ำแย่ชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะคะ เมื่อคุณมีได้คุณก็หมดได้หมดได้ก็มีใหม่ได้เป็นวัฏจักรธรรมดาของชีวิตทุกคน ต้องเขียนบทละครใหม่นะคะก่อนที่จะช่วยเหลือใคร ให้เป็นการทำร้ายตัวเองรักตัวเองให้มากๆก่อนและกีดกันสิ่งที่ไม่ดี ออกไปจากชีวิตของคุณคนไม่ดี เพื่อนที่ไม่ดีนะคะ ทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่จะมาทำร้ายตัวคุณเอง เลิกปล่อยตัดทิ้งออกไปนะคะรักตัวเองให้มากๆเมื่อคุณรักตัวเองมากๆคุณจะไม่ยอมให้เรื่องราวเหล่านี้เข้ามาทำร้ายชีวิตของคุณนั่นเองนะคะยังไงก็ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีสติในทุกๆอย่างนะคะขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ชาว ลัคนาราศีมังกรและทุกๆคนได้ฟังนะคะขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร มีกำลังใจที่เข้มแข็งเป็นคนใหม่ที่ น่ารัก แข็งแกร่งประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ขอให้มีสติและมีแสงสว่างมีความหวังให้คุณหลุดพ้นจากอุปสรรคที่เป็นการทดสอบคุณออกไปได้อย่างราบรื่น เฮงๆปังๆนะคะตลอดเดือน กุมภาพันธ์นี้ บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ